เบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจะเป็นหอนเป็นเอาครับผม ตกยามกลางเว้นมาท้องฟ้าอากาศแดดแจ่มเลยครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆตื่นเช้ามานะครับท้องฟ้ามืดครึ้มคล้ายๆฝนจะตกครับผม แต่ตอนสายมาช่วงกลางเว้นโอ้ยบางทีละแดดแจ่มเลยครับพี่น้อง ห่อนคักห่อนแน่ฝนกับบ่ตก อ่าก็ขอสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องชาวอุบลคนร้อยเอ็ดอีกรอบหนึงนะครับพี่น้อง มาพอกันช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางเว้นครับพี่น้องผมมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาที่ในสวนอีกรอบหนึงครับพี่น้องผม มื้อนี้มาที่สวนข้างล่างมาที่บ่อปลาครับพี่น้องผมมาที่บ่อปลา ว่าสิมาหาเบิงหอยขมไปกิน ครับพี่น้องมาหาหอยขมไปเฮ็ดกับข้าวนะครับ บ่ทราบว่าสิมีหรือบ่ครับพี่น้องตรงที่บ่อปลาเพราะว่า หอยขมผมเอามาปล่อยไว้นะครับผมซึ่งทุกบ่อที่ผมเฮ็ดแล้วก่อนๆครับพี่น้องผมจะเอาหอยมาปล่อยไว้นะครับผมเป็นหอยขม ปล่อยไว้เวลาบ่มีกับข้าวก็มาหาเอาไปกินครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเบิ่งตรงที่บ่อปลาไอ้ อ่าบ่อปลาสลิดครับพี่น้องที่ผม อ่าเฮ็ดแล้วก่อนๆเหมือนครับผม บ่ได้มาโดนนะครับพี่น้องบ่ทราบว่าสิมีหรือบ่นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องไปหาหอยขม ไปเฮ็ดกับข้าวกันครับพี่น้องมื้อนี้ที่ได้น้อยได้หลายก็จังเบิ่งกันครับพี่น้องผม เดี๋ยวไปกันครับพี่น้องไปหาหอยกันครับผมไปเบิ่งหอยขมอยู่ที่บ่อปลากันครับพี่น้องผม นี่ละอยู่ทางหลังนี่ครับผมเดี๋ยวไปกันครับผม ไปหาหอยขมกันครับบัดนี้ อยู่ทางหน้านี่ครับผม ไปเบิ่งว่าสิมีบ่ครับพี่น้องผมสิพอได้กินบ่ เป็นบ่อปลาที่ผมเฮ็ดแล้วแต่ก่อนๆหมดครับผมเป็นบ่อปลาสลิด นี่ครับ บ่ออยู่ตรงนี้ครับพี่น้องผมเนี่ย เบิ่งปลา ตรงนี้พี่น้องเอ้ยน้ำลดลงหลายเลยครับผม นี่แหละครับ ซึ่งบ่อนี่ผมบ่ได้เติมน้ำดอก เพราะว่าผมว่าสิว่าสิลื้อนะครับ ผมบ่อนี่ นี่ครับผม อ่ะพี่น้องบันลงไปบ่อกันครับ ผม ลงหาหอยขมกันที่ได้ซ้ำใดได้จังเบิ่งกันครับพี่น้องผม ไปกันครับพี่น้องบันลงหาหอยในบ่อกันครับ ผม เบิ่งว่าสิมีบ่ น้ำตื้นๆเลยครับพี่น้องผมเนี่ย น้ำตื้นๆโอ้บางทีน้ำบ่ถึงหัวเข่าเลย นี่ครับมันอยู่ตามขอบนี่ ตามขอบนี่ครับพี่น้องผมนี่มีอยู่ เป็นหอยขมที่ เอามาปล่อยไว้เลยครับพี่น้องโอ้ตรงนี้มันติด นี่ครับผม เพิ่งสิมีพอได้กินบ่ มันบ่ได้มาจากเทือพี่น้องเลย โอ้มีอยู่ตัวละครับผม มีอยู่ แต่ว่าสิได้น้อยได้หลายก็จังเท่ากันครับพี่น้องผม โอ้ยคนไทยเลยเพิ่งเกิด ตุยแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวเลือกเอาใหญ่ๆเพิ่นครับพี่น้อง มันหอยมันอยู่ตามผายางครับพี่น้องผมบ่ได้อยู่ในดินมันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ เบิ่งทางนี้ก่อนมีบ่ นี่ พอได้กินอยู่ครับผม เดี๋ยวไปหาทางปุ่นต่อครับพี่น้องผมมาเบิ่งว่าตั้งปีสิมีบ่พี่น้องหาไปเรื่อยๆพุ่นน่ะจนสุดแล้วครับผม ได้เท่าไรก็เอาครับพี่น้องเออมันจะ เพราะว่าบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นจักเทื่อครับพี่น้อง ฮะ ได้บ่หลายครับพี่น้องผม นี่พ่อมีครับพี่น้องได้เข้ามือนึงนี่ละ นี่ครับผม ก็ว่าได้หลายครับพี่น้องกับกับข้าวหนึ่งมื้อครับพี่น้องแค่นี้ก็พอแล้วครับผม เอาไปกินพ่อได้เฮ็ดกับข้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวจังหาใหม่ครับผมนี่กระหน่วยใหญ่อยู่ได้ครับผมนี่ ถือว่าตัวใหญ่ๆครับพี่น้องผมเป็นหอยขม เอาไปออมใส่ผักใส่หยังครับพี่น้องนี่ นี่ครับผม เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันครับพี่น้องบัดนี้ เอาซ้ำนี่ก็พอครับผม มันบ่เป็นหน้าฝนครับพี่น้องมันหน้าแล้งเพราะว่าอากาศมันอาจจะร้อนครับผมกับบ่ได้ ใครได้ยังถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยโอ้ยหลายเลยครับพี่น้องผมจับตามขอบนี่เต็มเบิดแต่ก่อนนะครับผมอยู่บ่อปลานิ่นที่ผมเลี้ยงไว้แต่ก่อน อยู่บ่อข้างบนครับพี่น้อง บ่อข้างบนตรงที่อันนั้นผมแก้ขอบบ่อนั่นก็มีครับผมเอาแค่นี้ก็พอครับพี่น้องพอกิน เอาคลิปนี้พอกันซ้ำนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่รับชมคลิปให้ พอกันไหมคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ